สบายดีสบาย เอฟ ซี เบิดทุกคนเนาะ อยู่ที่ ช่องต๊ะพิกานตา Channel เนาะ อ่า มื้อนี้ก็สิมาเล่าต่อเนาะสำหรับ อานา คลิปที่ว่าเฮาเว้าเรื่อง อานา สาเหตุที่ว่าเฮ็ดให้ตาเฮาบอดเนาะนั่นก็คือเป็นญ้อน สีย้อมผมพี่น้อง ก็ถือว่ามาเล่าต่อเลยก็ช่วงมันเข้า ใหม่ๆช่วงนั้นก็บ่ได้เป็นหยังเนาะเออตาเฮาก็ปกติพี่น้อง แล้วบัดนี้ อ่า อยู่มาได้เนาะ เริ่มสองพันหก สองพันเจ็ดเฮาก็เรียนมัธยมอืม เรียนมัธยมจนมหนึ่งมสองมสามมสี่ เออ เริ่ม เริ่มเรียนมต้นเนาะ อือฮึ เฮาเริ่มบ่เห็นในยามค่ำคืนได้บัดนี้ค่ำมาเนาะ เจ็ดแปดโมงแลงเนี่ยเฮาเริ่มบ่เห็นหุ่งละเออ อ่านหนังสือก็ใช้ไฟในยามกลางคืนแบบเปิดไฟก็บ่อยากเห็นนะนะเออถ้าว่ายามกลางมื้อเว็นยามเว็นยาม ยามอาน่ะกลางเว็นเฮาก็ไปโรงเรียนปกติเนาะขี่รถถีบเออก็เห็นหุ่งปกติเลย แต่ก็รู้สึกในตาว่าเห็นบ่ไกลทุกคนอืมเห็นพอในระยะ ส่ำว่า ห้าสิบเมตรร้อยเมตรสินะเออ ถ้าไกลกว่าหั้นไกลกว่าห้าสิบเมตรหกสิบเมตรนี่ก็บ่อยากจื่อคนละสินะ ก็แปลกเนาะโอ้ตาเราเป็นหยังสินะ แล้วเวลาเราออกแดด ในดวงตาเราก็มันก็เป็น แสงสะท้อนมาเฮ็ดยิบๆๆๆๆสินะมันเป็นคลื่นเป็นคลื่นในในดวงตาเราเนาะ เวลาแดดกล้าๆเราจะโอ้เหลื่อมตาสู่สู่แดดบ่ได้เนาะ เรียนเรียนไปเนาะทุกคน จนฮอดมสี่มสี่เริ่มเป็นมต้นเนาะเอ่อจบชั้นมต้นเสังจบชั้นมต้นเราเริ่ม เริ่มเขียนหนังสือนี่เขียนใกล้ๆนี่เห็นได้อยู่โอเค แต่เบิ่งอยู่ในกระดานแม่นบ่อยากเห็นทุกคนอืม เริ่มมาแล้วได้บัดนี้ หลังจากที่ว่ามัน เฮาเฮาถูกมาได้ สีย้อมผมเข้าตาเฮาได้สี่ห้าปีเนาะมันก็เริ่ม เส้นประสาทตาเฮาก็มันก็เริ่มสายตาเฮาก็เริ่มลดลงลดลงเนาะ อ่าหลังจากนั้นเฮาเสังจบไปได้ดีก็เขียนหนังสือก็โอเคเนาะผ่านจบมต้นพอขึ้นมห้าปึ๊บบาดนี้ ไปโรงเรียน เดือนทำอิฐ เดือนเก้าเดือนกันยาเนาะเปิดโรงเรียนใหม่เปิดศกเรียนใหม่ขึ้นมห้าก็ไปปกติ เข้าโรงเรียนพอเดือนที่สองเริ่มบ่เห็นละ อ่าเขียนหนังสือเริ่มมั่วแล้ว เขียนหนังสือตกแถวบัดนี้ เขียนหนังสือตกแถวแล้วเด้ออืมเขียนหนังสือนี่เจิดขึ้นเจิดลงเลยนะ อ่าบ่เห็นแล้ว อาจารย์มาถามเป็นหยังคือเขียนจั่งซี้ เอ่อบางเทื่อก็บ่ได้เขียนเนาะก็อธิบายให้อาจารย์ฟังไปว่าเรา บ่เห็นหุ่งเขียนหนังสือบ่ได้อิหยังประมาณนี้หั้นแหละเออแต่อาจารย์ก็บ่เชื่อเนาะ เออหมู่ครูก็ว่าเราเฮ็ดเอาเออฮะ ในตอนนั้นเนาะปีสองพันสิบเอ็ดนี่แหละ ศกสองพันสิบ สองพันสิบเอ็ดปีคศประมาณนี้ล่ะ แล้วเราก็ บ่ฮู้สิว่าจั่งใดเนาะ มีมื้อหนึ่งเนาะเออพ่อตู้เราได้ เรามาแต่โรงเรียนแล้วเราปะปึ้มไว้ในเตียงเนาะอ่าพ่อตู้เราแล้วมาเบิ่ง <laughs> เบิ่งปึ้มเราเนาะเบิ่งแล้วแล้วว่าอ้าว หลานคือเขียนหนังสือจั่งซี้หั้นนะเราเลยเอิ้นลงมามาพี่โดเราว่ะเอิ้นมาเราฮ้าย เป็นหยังคือเขียนหนังสือแนวนี้วะ ก็เลยบอกไปว่าเออเราบ่เห็นหุ่งว่าตาบ่เห็นหุ่งแล้ว ได้บอกให้พ่อตู้ไปว่าเพิ่นก็โอ้ว่า แล้วเราก็เลยได้ตัดสินใจออกโรงเรียนเนาะตอนนั้นออกโรงเรียน ออกโรงเรียนแล้วก็ อยู่เรือนเนาะบ่ได้เฮ็ดหยังเลย แนวเขียนหนังสือก็บ่ได้แล้วเด้มีแต่เห็นพอเลือนลางซื่อๆเอ่อ เฮ็ดหยังก็บ่ได้บัดนี้ สิไปเกี่ยวข้าวก็ พอส่ำนั้นมัดข้าวก็บ่ได้ แล้ว บ่เห็นหุ่งแล้ว หมดแล้วเด้เนาะ เดี๋ยวเป็นจั่งใดเราสิเล่าต่อเนาะเขียนต่อไปเนาะว่าเรามาอยู่สมาคมมาอยู่ศูนย์ได้จั่งใดเนาะก็ถือว่า หลังจากเราบ่เห็นหุ่งแล้วก็เราก็ได้หยุดการเรียนเนาะจบมห้าเนาะเออบ่ได้จบซ้ำมห้าเราหยุดหยุดดรอปเรียนเนาะ ถือว่าเราก็ออกเลยโรงเรียนเนาะเออ ปีสองพันสิบเอ็ดจ้าเนาะจั่งใดก็ติดตาม ตอนที่ว่าเราเริ่มจะเข้ามาอยู่ศูนย์เนาะถ้าติดตามพร้อมๆกันเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณนะครับ